สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราอยู่ในกับรายการสุ่มของ สุ่มกล่องปืน นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่มกล่องปืนกันซึ่งเราได้มาจาก กิจกรรมนี้ อันเนี้ยมันมีด้วยนะกิน skin ปืนอย่างเท่เลย drop rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองอะเนี่ย ซึ่งเราต้องไม่นั่งสุ่มนะจ๊ะโอเค เราเรามาสุ่มกันเลย กล่องแรกไม่รู้ว่าจะออกหรือเปล่านะ แต่ก็น่าไม่น่าออกแล้วนะ ออกสาธุ กดไปครับ เกลือนะครับ อันนี้ผมมีแล้วนะครับ ขอดีนะครับ เดี๋ยวก็ด้านเดิมนะครับ ขออันปืนนี้ได้ไหมครับ รายการนี้มันต้องมีปืนถาวรสักกระบอกสิ โอ้ปืนมันสวยมากๆเลย ถือแล้วอย่างสวยเลย ปืนนี้ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า แล้วก็กดยึกย้ำไปเรื่อยๆ แล้วก็กดไปเลย เจ็ดวัน โอ้โห อีกนาน ไปดูปืนดีกว่า เพราะเมื่อกี้เราดูไม่ทัน ว้าว เฮ้ อะไรนี่ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ แปลกมากเลย อืม จริงๆ มีปืนอะไรให้ใช้อีกไหม แม่นยำดี เอานี่ดีกว่า อันนี้ดีกว่า อาจจะลดระยะ แต่ก็ใช้ดีกว่า เพราะว่า เพราะว่ามัน มัน มันดี ระเบิดใหม่นี่หว่าปาสบายแน่นอน ต่อไป โอเค ครบ โอเค แล้วมาลองทดลองว่าระเบิดนั้น
Time to slice and dice.
มันอยู่ในโซนได้ไหม เข้าโซนแล้วจ้า ลงเลย รอแป๊บหนึ่งนะจ้า ทุกคนทุกคน ว้าว เออเออ โอเค มายังเนี่ย รอนานมากเลยเนี่ย โอ้ย รอนี่เนี่ย โอ้ย มาเร็วอ้าว ระเบิดไม่ขึ้นด้วย เรามาดูระเบิดว่าจะสวยแค่ไหน ไม่เข้าด้วย เจอแล้วนี่ไง ระเบิดมาเลย ว้าว สวยมากๆเลย มีอยู่สี่เหรียญเองเนี่ย เอาไปกินลูกหนึ่งก่อนแล้วกันนะ สองลูกไปเลย สามลูก สี่ลูก ผมจะมาลองดูว่ามันสวยไหม ว้าว มีประกายออกมาด้วยอีกที่หนึ่ง สวยจริงๆดูใกล้ๆเลย มันมันจะเหมือน มีไฟไฟ สีม่วงๆเนี่ย ผมรู้สึกมันสวยจริงๆ ดูได้เลย มันเป็นรูป มันเป็นรูปเหมือน เหมือนกำลังเต้นเพลงอยู่ เราจะมาดูสีตอนโยนนะครับผม
เรามีคำสั่งของเราสหาย
อ้าว หมดแล้วเหรอเนี่ย เอาใหม่ก็ได้ เราลองโยนอย่างนี้ เป็นไงล่ะครับ เห็นไหมครับ ตอนที่เรากำลังจะโยน ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงสีแดงๆที่มันจะเป็นขึ้นเหมือนกำลังจะโยนนะครับ แล้วก็กดไปเลย เป็นไงครับ มันจะดูสวยมากๆ โอเค เรามาโยนกันเลย ผมจะได้ฝึกโยน เพราะว่าผมเป็นคนโยนไม่ค่อยเก่งเลย ผมโยนไม่เก่ง เอาอันวาโลมาด้วยนะ จะได้ได้ โอเค โอเค ตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อย โอเค สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
การที่จะสู้ต่อไป เราไม่ได้มีคนมากนัก